หมายเฮามื้อนี้ครับ ภาพบรรยากาศแลงๆ ครับ มาฝากพี่ฝากน้องครับ เบิ่งครับ รอบสองของหลังนี่สิเป็นจังไดครับ จึกครับ อู้ จังสิมีครับ อู้หู นั่นครับ นั่นครับ ลองเบิ่งครับ แม่นบ่ครับ จึกครับ อู้ มาพี่น้อง ลองมาดึงจึกนำกันครับ จึกครับ อู้ อู้ จังสิมีครับ
สารพัน สารพันชาแนล สารพัน สารพันชาแนล สารพัน สารพันชาแนล หาไปสู่แนวว่าแต่พอได้ป่น ใส่หนูหาปูหาปลาหาปลาไหลได้มาข้อยก็เอามาป่น หากินแบบไลฟ์สไตล์ หามาแนวใดข้อยก็เอามาป่น ยายมายายหายายสีถามข้อยมื้อนี้ข้อยก็พอได้ป่น ข้อยก็พอได้ป่น ข้อยก็พอได้ป่น
สวัสดีครับ ลุงป้าน้าอา ยายมายายหายายสี หยิบได้เบ็ดคู่ใจครับ ออกมาตะลุยหมายครับ ท่งนาดำไหมครับ ไปหามาสิพอได้ป่นบ่ ลองมาลุ้นมาติดตามนำกันครับ นี่ครับ เหยื่อคู่ใจเฮาครับ พอดีช่วงนี้ขี้ไก่เดือนมันหายากครับ เฮาเลยใส่เหยื่อเขียดอีโม่สับครับ บ่มีหยังหลายครับ แค่ไปหยอดลงฮูครับ พอแล้วไปลุยเลยครับ เบิ่งครับ เบิ่งภาพบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนางามๆ ครับ สิมีแต้มบ่ครับ หมายเด็ดครับมื้อนี้ครับ ลองมาลุ้นกันเลยครับ ยกมือขึ้น 2 นิ้วครับ แหย่ลงไปครับ อู้ ถ้าหลม 2 นิ้วนี่ผ่านครับ นี่ครับ เขียดที่เฮาสับแล้วสิเป็นจังซี่ครับพี่น้อง นี่ครับ บ่มีหยังหลายครับ ยัดลงฮูเลยพี่น้อง นี่ครับ มาลุ้นนำกันครับ นี่ครับ มันอยู่ในไฮ่นาครับ เฮาสิลองหย่อนเบิ่งครับ นี่ครับ เหยื่อเขียดอีโม่สับเฮาครับ นี่ครับ วิธีกอครับ ให้เบ็ดมันทะลุครับ หย่อนลงฮูครับ อุ้ย พอดีมันไกลจักหน่อยครับ เอา ลองเบิ่งครับ ลองเบิ่ง สิแม่นปลาไหลบ่ครับ นี่ครับ สักครับ นี่ครับ ยกมือขึ้น 2 นิ้วครับ แหย่ลงไปครับ บ่หลมครับ ได้แค่นิ้วเดียวครับ บ่ผ่านครับ ฮูปลาไหลครับ มันสิมีสองฮูจังซี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับ นี่ครับ ห่างกันประมาณ 2 คืบครับ นี่ครับ นี่ล่ะฮูปลาไหลแท้ๆ ครับ นี่ครับ ให้เบ็ดทะลุครับ หย่อนลงฮูครับ วิธีใส่ครับ เสียบเบ็ดครับ นี่ครับ ขาเขียดเฮาครับ บ่มีหยังหลายครับ นี่ครับ ขาเขียดที่เฮาสับแล้วครับ แหย่ลงฮูแค่นั้นครับ มาลุ้นเลยครับ บ่มีหยังหลายครับ ฝนรินครับ ฝนรินครับ ไปครับ หลังจากที่เฮาใส่แล้วครับ เอา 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 นี่หยังล่ะครับพี่น้อง นั่นครับ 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 เบ็ดโยกแล้วครับ นั่นครับ ลองมาลุ้นครับ พี่น้อง ลองมาดึงจึกนำกันครับ จึกครับ โอ้ โอ้ เบิ่งสิมีครับ โอ้ โอ้ เบิ่งครับ เบิ่ง โอ้ เบิ่งครับ โอ้ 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 นี่แหละครับ เป็นจังซี่ครับ มาลุ้นแต้ม มาลุ้นไซส์ครับ โอ้ ไซส์ใดครับ โอ้ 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 คือเป็นตาใหญ่แท้ครับ บาดนี้ครับ โอ้ เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ โอ้ บ่ยอมออกเลยครับ เบิ่งครับ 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 โอ้ บ่ยอมออกเลยครับ เป็นจังซี่ครับ เอา มาลุ้นแต้ม มาลุ้นไซส์ครับ โอ้ ไซส์ใดล่ะครับพี่น้อง อ๋อ โถครับ หาหญ้าพันมือนะครับ เอา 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 เอาครับ อือโถ มีไซส์แน่นอนครับ เป็นจังซี่ครับ เอา อู้หูหู บุ๋ยครับ ปาดโถครับพี่น้อง อู้ ปะโถ ปะโถ ครับ เบิ่งครับ ดึงจนว่าเสียกปุ๊ดปุ๊ดครับ อู้ ไซส์ใดล่ะครับ บัดนี้ครับ อู้ ปาดโถครับ บุ๋ย เบิ่งครับ เกี่ยวขึ้นอีกครับ เอา เอา ปื๊ดโถ ปื๊ดโถ ปาดโถ เอา โอ้ ฮาโธ่ ใหญ่แท้ล่ะครับ เป็นจังซี่ครับ งูบักใหญ่ครับพี่น้อง เอา ออกมาเรื่อยๆแล้วครับ บุ้ยครับ เอา เอา มาลุ้นครับ ยังสู้อยู่ครับ ยังสู้อยู่ เอา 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 ปื๊ดโถครับ ปาด ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ เป็นจังซี่ครับ พุ้นครับ ปื๊ดโถครับพี่น้อง ได้ป่น ได้ป่นครับ มาแล้วครับ แต้มแรกครับ บักใหญ่ครับ นี่ครับ แต้มงามเลยครับ ขังไว้ครับ นี่ครับ วิธีขังปลาไหลเฮาครับ แต้มแรกครับ ไปลุ้นต่อครับ หลังจากที่เฮาขังไว้แล้วครับ โอ้ เอา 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 แม่นจังไดล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งครับ เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว อู้ มาลุ้นนำกันครับ บาดนี้ครับ อู้หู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  จึกครับ อู้ อู้ จังซี่มีอีกแล้วครับ อู้ ใหญ่ครับ ใหญ่ เป็นจังซี่ครับ หาแนวพันมือคือเก่าครับ โอ้ ปาดจิโธ่ครับ อุ้ย ปาดบ่ออกครับ เอา มาลุ้นครับ เกี่ยวเขาอีกครับ มาลุ้นครับ อู้หูหูหู อุ้ย พุ้นครับ มันยังสู้อยู่ครับ นั่นครับ ดีดสายลองเบิ่งครับ ตึงครับ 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 โอ้ย มาลุ้นไซส์ครับ บ่ยอมออกครับ ขุด ขุดจักหน่อยครับ เปิดทางครับ อู้ อู้ เบิ่งครับ โอ้ย ออกมาแล้วครับ งูงามๆ แต่บ่ทันมีครับ หลังนี่ครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับ สองหลังนี่ก็บ่ทันมีครับ นั่นครับ ถ้าหลังบ่มีมันก็สิเป็นจังซี่แหละครับพี่น้อง เบ็ดกงจงอยู่ครับ อู้ นั่นครับ นั่นครับ เอาแล้วครับ หลังนี้ครับ อู้หู นั่นครับ นั่นครับ ลองเบิ่งครับ แม่นบ่ครับแม่นบ่ครับ ถอดเบ็ดกันพี่น้อง จึกครับอู้ อู้อู้อู้เบิ่งครับเบิ่ง อู้ จังสีมีครับ อู้เบิ่งครับ อู้แห้งอยู่ครับ อู้หูหูสะอ่อนครับเป็นจังสีครับ ได้ปนบ่ครับพี่น้อง อู้แห้งอยู่ครับ อู้เอาหาแนวพันมืออีกก่อนครับ ดึงบ่ตีงเลยครับนี่ครับ ขุดซอยครับ เอาออกมาเรื่อยๆแล้วครับ ป๊อดโถครับพี่น้อง เอา อุ้ยเบิ่งครับ บักแง่ครับไส้นี่ครับ หากินพอได้ปนคือเก่าล่ะครับ แถวที่เฮาใส่ไปครับ เบิ่งนะครับ หูจึงปึงอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ แหงบ่ถือครับ ไปต่อครับ อู้หมายงามครับมือนี้ครับ สามสี่หลังอยู่รอนี่ครับ เป็นจังไดครับ รอเถียงหน้าน้อยล่ะครับพี่น้อง เอา เบื้องหลังนั่นดูครับมันแมนบ่ครับนั่น อู้หูหูหูเบื้องครับ ปาดงอลงโค้งเลยครับพี่น้อง เบ็ดกระไดครับ ลองมาอู้เปิดเปิดเปิดครับมาเบิ่งมาเบิ่งครับคุณน้ำยวบยวบอยู่ครับลองมาลุ้นน้ำกันครับคุณครับเบิ่งน้ำครับ อู้ เบิ่งครับเบิ่งสิมีแต้มบ่ครับ จึกครับอู้จังสิมีครับ อู้หูหู มีครับมีครับเป็นสิครับ ใส่ไดครับ เอา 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 โถ ใส่ไดครับใส่ไดครับ ป๊าโถครับพี่น้อง โอ้ใหญ่ครับใหญ่ครับบัดนี้ครับ ป๊าโถครับ โอ้ โอ้สะอ่อนครับเป็นสิครับเบิ่งนะครับ บักใหญ่ครับตัวนี้ นี่ครับโกงแล้วครับสิมีแต้มบ่ครับ มาลุ้นมาลุ้นครับ จึกครับ อุ้ยคือกัดพลาดหลายแท้ครับ เขาสิสรุปแต้มให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ1ครับ2ครับ สามครับ สี่ครับ ได้สี่แต้มครับ ได้ป่นแล้วครับ นี่ครับ แต้มรวมของมื้อนี้ครับ ได้สี่แต้มครับพี่น้อง มีแต่แต้มงามๆ ครับ หากินพอได้ป่นคือเก่าเฮาล่ะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสารพันชาแนลนี่นะครับ หมายเฮามื้อนี้ครับ ภาพบรรยากาศแลงๆ ครับ มาฝากพี่ฝากน้องครับ
สารพัน สารพันชาแนล
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เด็กที่อยู่ในครรภ์ คนแก่อายุเกิน 90 ปี โปรดใช้วิจารณญาณรับชม เพราะคลิปต่อไปนี้มันหมาน
ข้อยก็พอได้ป่น ข้อยก็พอได้ป่น ข้อยก็พอได้ป่น
หลังจากที่เฮาเก็บกู้รอบสองครับ ตะเว็นกะตกดินพอดีครับ เฮาสิกลับบ้านครับบัดนี้ครับ มื้อลุนเฮาสิมาลุ้นกันใหม่ครับ สำหรับสารพันชาแนลวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ